สวัสดีครับ มาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับมื้อนี้ครับอ่ามาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับพาพี่น้องมาอ่าป้องพี่น้องป้องปลายของให้นะครับ ให้อ้อยนะครับมื้อนี้นี่ครับ
ครับ
กับผมพ่อพัฒนานะครับ
ครับ
พาพี่น้องมานะครับกับ G P Channel นะครับนี่ครับนะครับ
ครับ พาพี่หน่อยมาอัปเดตเนาะ
มาพาพี่น้องมาเบิ่งอ้อยนะครับ มาอัปเดตอ้อยนะครับ อ้อยนี่ <laughs> จะเฮ็ดพันธุ์แล้วครับนี่สูงโอ้โหนู่นครับเอ่ออ้อยนี่ประมาณอ่าสี่เมตรแล้วครับนี่ประมาณสี่เมตรแล้วครับนี่ครับ
อ๋อโอ้สูงครับพี่น้องครับ
อ้อยนี่อ้อยนี่ก็พันธุ์ขอนแก่นนะครับ อ้อยนี่พันธุ์ขอนแก่นนะครับ แล้วก็อ่าใกล้จะถึงฤดูปลูกนะครับนี่ครับ อ้อยทำพันธุ์นี่ครับอ้อยเอาไปทำพันธุ์นะครับนี่ปลูกมาแล้วประมาณ เจ็ดแปดเดือนแล้วครับนี่ครับใกล้จะทำพันธุ์แล้วนี่ครับ
อืม
พันธุ์ขอนแก่นนะครับพันธุ์ขอนแก่นนี่ก็จะแตกต่างกับอู่ทองนะครับขอนแก่นจะไม่เป็นดอกนะครับนี่ครับ หลังจากที่ฝนออกไปผมก็เลยพาพี่น้องมีโอกาสพาพี่น้องเข้ามาชมให้อ้อยนะครับนี่ครับมาชมอ้อยงามครับนี่ครับ อ้อยทำพันธุ์นะครับนี่ แปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบไร่นะครับแปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบไร่นะครับ
ป๊าดอีโทครับ
บางที่ครับนี่ว่าฉีดไปแล้วนะครับสามครั้งว่าจะมาฉีดอีกครั้งที่สี่นี่ไม่ได้เลยครับนี่ เห็นล่มแล้วครับนี่ครับล่มนะครับ
เริ่มล่มเลยเนาะ
ล่มแล้วครับนี่
ป๊าดอีโท
นี่ครับล่มเลยครับนี่ ชมนะครับนี่ล่มเลยครับนี่ นี่ครับล่มนะครับนี่เข้าไม่ได้เลยนะครับนี่ เขาบ่ได้เลยนะครับ นี่ไม่ได้อ้อยงามนะครับนี่ นี่ครับโอ้ <laughs> ผู้ตัดจังสิตัดจังไรนะครับปกติเพิ่งก็ตัดอ้อยเผา แต่เขาไม่นิยมแล้วครับ คือ อ่าเขาให้ตัดอ้อยสดนะครับนี่ครับนี่ก็เป็นอ้อยพันธุ์นะครับนี่สูงโอ้หลายกว่าสี่เมตรครับคิดว่าหาเมตรผมไม่ใช่ สี่หาเมตรผมครับ สูงนะครับนี่ อ้อยพันธุ์ขอนแก่นนะครับนี่ครับ นี่ครับพาพี่น้องมาชมนะครับ แปลงนี้ก็อยู่ที่สิบไร่นะครับ นี่ เขาว่าได้นะครับ นี่ว่าที่เขาเขาว่าได้นะครับล่มหมดเลย นะครับ เขาว่าได้ล่มนะครับนี่ครับ เขาว่าได้ล่มนะครับ นี่ ผมก็จักสิบาจังไดล่ะครับ นี่นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ผู้ใด อ่านี่ครับ เราใช้ไปแล้วสามครั้งนอกครั้งที่สี่นี่เขามาสำรวจเขาว่าได้นะครับ นี่ครับโอ้โห
ครับ
ต่อไปต้องใช้โดรนนะครับ
หนาปึกเลยเนาะ
ต่อไปต้องใช้โดรนนะครับ นี่
อา
ต่อไปต้องใช้โดรน นี่ ถ้าเราจะฉีดอีกครั้งเราก็ใช้โดรนนะครับ นี่ครับ
อา
มันเป็นอย่างคืองามนะครับนี่ครับอ้อยนี่เป็นอย่างคืองามครับ เพราะเราดูแลรักษาได้ดีนะครับนี่ครับเขาดูแลตั้งแต่เริ่มต้นนะครับนี่ครับวัชพืชไม่มีเลยนะครับนี่ครับวัชพืชไม่มีเลยนะครับนี่ งามๆนะครับนี่ อ่าอ้อยแปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ อ่าสิบห้าถึงยี่สิบตันต่อไร่นะครับนี่ครับ
อืม
ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบตันต่อไร่นะครับ นี่ครับ เพราะว่าเขาดูแลบริหารจัดการได้ดีนะครับนี่ครับเขาก็ดูแลย้อนว่าอ่านี่ครับ ปุ๋ยเพิ่นแพงนะครับเขาก็เลยหันมาใช้ โฟร์ทรี นะครับ หันมาใช้ โฟร์ทรี นะครับ โฟร์ทรี ซองนะครับร่วมกับ โฟร์ทรี booster นะครับนี่ครับ โฟร์ทรี booster ฉีดมันได้ใหญ่หมองหันนะครับนี่ครับ โฟร์ทรี booster นะครับฉีดมันได้ใหญ่หมองหันนะครับนี่ โฟร์ทรีซองนะครับ หนึ่งซองก็หกร้อยบาทนะครับสามซองก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหรืออยากได้หนึ่งกล่องนะครับมีอยู่สิบซองนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับถ้า คนไหนซื้อหนึ่งกล่องนะครับแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับหรือสนใจ โฟร์ทรี booster นะครับ โฟร์ทรี booster ก็สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับนี่สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ฉีดมาได้ใหญ่เหมือนกันนะครับ อ่าฉีดมาได้ใหญ่เหมือนกันขวดนี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ผู้ใดสนใจสนใจก็โทรมานะครับนี่ครับ นี่ครับ อ่าผมก็เลยอยากมาแนะนำพี่น้องนะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี เนาะ อ่าแฟนๆ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็นอ่าประเทศลาวก็ดีนะครับประเทศไทยก็ดีนะครับติดตาม G P Channel นะครับบ่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็ดีหรือว่าอ่าประเทศลาวก็ดีกัมพูชาก็ดีนะครับ หรือว่าประเทศใกล้เคียงนะครับสามารถรับชมได้นะครับนี่ครับ อ่า ผมก็เลยมีแนวดีๆก็อยากมาบอกพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจสนใจนะครับสั่งจองได้นะครับ สำหรับ โฟร์ทรี นะครับอ่าบ่วันว่าฉีดได้แต่อ้อยนะครับ อ่า โฟร์ทรี ซองนะครับฉีดอ้อยก็ได้ฉีดนาข้าวก็ได้ แล้วก็ฉีดมันสำปะหลังก็ได้นะครับ อ่าฉีดพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ต่างๆนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นชีวภาพนะครับเพิ่นเป็นชีวภาพผู้หญิงก็ฉีดได้ผู้ชายก็ฉีดดีนะครับนี่ครับอ่า เข้ากันเลยอยากบอกพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดบ่เข้าใจแบบใดก็โทรอ่ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับเออบ่ซื้อบ่หากับบ่ว่ากันนะครับถ้าบ่เข้าใจในในอ่าการอ่าบ่ว่าจะเป็นนะครับปลูกอ้อยก็ดีนะครับบ่ว่าจะเป็นการปลูกอ้อยก็ดีหรือ อ่าปลูกมันก็ดีหรือว่าในการดูแลเนาะในการดูแลมันก็ดีอ้อยก็ดีหรือนาข้าวนะครับ หรือพืชผักสวนครัวอื่นๆนะครับอืมเพิ่นเป็นชีวภาพนะครับนี่ครับ ผมก็เลยพาพี่น้องมาเข้าให้อ้อยนะครับนี่ครับผู้ใดสนใจสนใจยังได้ก็ยังโทรสั่งจองได้นะครับนี่ครับ อ้อยงามๆนะครับเตรียมจะทำพันธุ์แล้วนะครับนี่เตรียมจะทำพันธุ์แล้วนะครับ แล้วก็เดือนอ่าตุพฤศจิกานะครับเดือนพฤศจิกาก็เริ่มจะปลูกแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังไถเตรียมดินรอบแรกแล้วครับนี่ครับกำลังไถเตรียมดินรอบแรกนะครับเพราะว่ามันต้องไถอ่าสามครั้งนะครับเราถึงจะอ่า ปลูกอ้อยได้นะครับอ้อยมันต้องไถสามครั้งนะครับถึงจะปลูกอ้อยได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ผมก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบื้องเรื่อยๆนะครับวันนี้โชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ